สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของเรื่อง และเราอยากจะบอกไว้ก่อนว่า เนื้อหาจะเป็นในส่วนของเนื้อหาในนิยาย แต่รูปภาพที่ใส่ในคลิปอาจจะเป็นในส่วนของม่านทวาค่ะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลย เรื่องก็มีอยู่ว่าอันเจอนายเอกของเราเนี่ย น้องเป็นเห็ดดอกน้อยๆ น้องอยู่ในถ้ำแล้วเห็นอันเจอ น้องเลยถามอันเจอให้ช่วยพากลับออกไปข้างนอกไหม แต่น้องอันเจอนางเพิ่งถูกสัตว์กลายพันธุ์โจมตี และเป็นแผลที่หน้าอก แผลใหญ่มากแล้วก็เริ่มเน่าแล้ว น้องเลยบอกอันเจอว่าคงออกไปไม่ได้แล้ว แล้วน้องอันเจอก็เรียกชื่ออันเจอ น้องเรียนรู้ไวมาก ขนาดเป็นแค่เห็ดดอกน้อยๆอ่ะเออ อันเจอในตอนแรกอ่ะ น้องเป็นแค่เห็ด แต่ตอนนี้น้องได้ร่างกายของอันเจอที่ตายไปแล้วมา อันเจอตอนน้องมีชีวิตอยู่ มีแต่คนทอดทิ้งน้อง น้องเลยไม่อยากกลับไปฐานทัพมนุษย์อีกแล้ว เออ เพราะว่าฐานทัพมนุษย์เนี่ยสำหรับน้องก็คือไม่ใช่สำหรับน้องหรอก ความเป็นจริงนั่นแหละ คือจะมีแต่พวกที่แบบมีประโยชน์ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้อะเออ สำหรับน้องการที่น้องตายนะเป็นเรื่องที่ดี อันเจอน้องโอเคที่น้องอันเจอเอาร่างกายน้องมานะ น้องยังบอกว่าอันเจอเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนโยนมากๆ แต่น้องอันเจอนางไม่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ นางไม่รู้จักคำว่าคุณค่าหรือความตาย น้องรู้แต่ว่าจะต้องไปฐานทัพมนุษย์ เพราะจะไปตามหาสปอร์ที่โดนขโมยไป พอได้ร่างที่อันเจอมอบให้น้องก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เก็บกระสุนปืนเดินออกจากถ้ำ ถ้ำตรงที่น้องอยู่เนี่ยเรียกว่าเหวลึก เป็นสถานที่อันตรายมากๆ คือแบบมีแต่พวกสัตว์กลายพันธุ์ที่เก่งกว่าข้างนอกอยู่เต็มไปหมดเลย เอาล่ะค่ะ บทที่หนึ่งก็จบไปแล้ว ภาษาที่เรื่องนี้ใช้เข้าใจค่อนข้างยากมากๆ แต่เราชอบอ่านเรื่องแนวนี้ เลยไม่ได้อะไร ส่วนคนที่กลัวปวดหัวกับคำศัพท์ แล้วก็งบไม่พอ หรือขี้เกียจอ่านเองก็มาฟังเราสปอยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ แล้วเจอกันบทที่สอง อี พี หน้าค่ะ